วัดพระธรรมกายปาล์มบีชนะครับจัดกิจกรรม Mindful Relaxation ครับ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วันเฉลิม สมวังโส เป็นผู้สอนสมาธิในครั้งนี้ กิจกรรมนะครับเริ่มต้นด้วยการยืดกล้ามเนื้อผ่อนคลายร่างกายให้สบาย เพื่อเตรียมร่างกายเข้าสู่การฝึกสมาธิ จากนั้นพระอาจารย์ได้แนะนำเทคนิคการฝึกสมาธิแบบง่ายๆ โดยเน้นการนำใจกลับมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 พร้อมย้ำหลักการปฏิบัติที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง 4 ประการคือ สติ สบาย สม่ำเสมอ และสังเกต จากนั้นพระอาจารย์นะครับได้นำชาวท้องถิ่นนั่งสมาธิอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านก็ต่างมีใจจดจ่อนั่งสมาธิด้วยอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์สบายนะครับ สัมผัสได้ถึงความสงบและความสุขจากภายใน โดยบรรยากาศภายในวันนั้นนะครับเป็นไปด้วยความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเอง หลังจากจบกิจกรรมชาวท้องถิ่นทุกท่านก็ตั้งใจนะครับจะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร เชิญชวนบุคคลอันเป็นที่รักให้มาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ต่อไปด้วยนั่นเองครับ